เห็น Novablast สี่ ที่วางอยู่ด้านหลังครับ เพื่อนๆคิดว่าผมจะรีวิวคู่ไหนดี กลับมารีวิวคู่นี้อีกไหม หรือว่าไม่ใช่ <laughs> โอเค ไม่ได้รีวิวคู่นี้แล้ว คู่นี้รีวิวไปแล้วไง นี่ Novablast สี่ นะครับ แต่วันนี้เราจะรีวิวอีกคู่หนึ่งนะครับ นั่นก็คือ แกะกล่องรอรีวิว เปิดเลยแล้วกัน หยิบ Novablast สี่ มาแล้ว ผมก็ต้องได้รุ่นอะไรมาครับ Novablast ห้า ไง นี่มาแล้วครับเพื่อนๆครับ นี่ Novablast ห้า นะครับ ขออนุญาตหยิบสองข้างมาเลยแล้วกันนะครับ Novablast ห้า มาแล้วนะครับ วางไว้ที่เดิม วางไว้คู่กันด้วย โอเค อ่ะ Novablast ห้า มาแล้วครับ หมุนตัวหนึ่งรอบดูดีไซน์ของคู่นี้กันหน่อย สีม่วง สีม่วง แล้วก็ ลายเป็นสีส้มไหม ส้มหรือพีช อืม สีชมพูโอรสหรือเปล่า อ๋อ สีนี่ไง นี่ไง สีเหมือนเสื้อเลย เออ เฮ้ย ได้ได้ได้ สีเหมือนเสื้อเลยจริงๆด้วย นี่ เอ้ย เราก็นึกว่าสีอะไรตั้งนาน เออ สีคล้ายๆเสื้อเลยนะครับ นี่ อ่ะ เพื่อนๆคอมเมนต์บอกกันทีให้คะแนนกันหน่อยเต็มสิบให้เท่าไหร่กับคู่นี้นะครับ Novablast ห้า มาแล้วนะครับ จริงๆมันเพิ่งเปิดตัว Novablast สี่ มาเมื่อต้นปีนี่ นี่เป็น นี่ผมก็งงๆเหมือนกันนะ ครั้งแรกนะที่ผมได้มีโอกาสเจอว่าแบรนด์เนี่ยเปิดรองเท้าสองรุ่นในปีเดียวกันนะครับ ปกติเขาก็จะเปิดข้ามปีกันใช่ไหม เออ หรือว่า Novablast สี่ มาจะเลื่อนมา เขาเปิดตอนต้นปี แล้วก็ Novablast ห้า นี่มาเปิดตอนปลายปีอีกทีนะครับนี่ครับ จุดเด่นของรุ่นนี้นะครับ Novablast ห้า นะครับ ที่เปลี่ยนแปลงไปจากเดิมในรุ่นที่สี่นะครับ นั่นก็คือโฟม โฟมเปลี่ยนใหม่นะครับ ในรุ่นที่สี่เนี่ยใช้ FlyteFoam Blast Plus Eco นะครับ ที่อยู่ในมือผมข้างนี้ ใช้ FlyteFoam Blast Plus Eco แต่ในรุ่นที่ห้าเนี่ยใช้ FlyteFoam Blast Max ครับ FlyteFoam Blast Max อยู่ที่รุ่นไหนครับ เพื่อนๆครับจำได้ไหมครับ ติ๊กตอก ติ๊กตอก เปิดตัวครั้งแรก FlyteFoam Blast Max อยู่ที่ Guideline Max ไง อยู่ที่ Guideline Max นะครับ ไปหยิบมาก่อน ไหนๆก็พูดแล้วก็หยิบเลยแล้วกัน คึบมา นี่อยู่ที่รุ่นนี้ Guideline Max นี่ไง โฟมตรงสีขาวๆตรงเนี้ย ชิ้นนี้ FlyteFoam Blast Max นะครับ เปิดตัวครั้งแรกที่ Guideline Max แต่มาในรุ่นนี้ Novablast ห้า เนี่ย มาเป็นก้อนมาเต็มๆเลยนะครับ ตรงนี้เลย หน้าผ้าเป็นผ้าตาข่ายแจ็คการ์ดนะครับ ซึ่งจับดูแล้วก็บางบางขึ้น ถ้าเทียบกับรุ่นเดิม เทียบกับรุ่นเดิมในรุ่นที่สี่ นี่ เพราะรุ่นสี่จับแล้วหนานะรุ่นห้านี่จับแล้วบางขึ้นมาหน่อยครับ สิ่งที่ต่างก็นี่แหละโฟมที่มีการเปลี่ยนใหม่นะครับ เอาโซเอาโซเป็นไงบ้างเอาโซก็ยังคงเหมือนเดิมไม่ได้ต่างจากเดิมมากนักนะครับ ก็มาเต็มเต็มแผ่นเหมือนกันนะครับเป็นรองเท้าแบบ Daily Trainer นะครับใส่ซ้อมทุกวันทุกโอกาสนะครับเพราะฉะนั้นตัว เอาโซก็ต้องมาเยอะนิดนึง มีความหนา เพื่อจะเพิ่มความทนทานใช้งานได้นานขึ้นครับ ประมาณนี้เลยครับแล้วก็ถัดมานะครับ ลิ้นรองเท้าเป็นแบบบาง ลิ้นรองเท้าเป็นแบบบางนะครับซึ่งในรุ่นสี่ก็บางเหมือนกัน รุ่นสี่ก็บางเหมือนกันนะครับ บุรอบข้อเท้านุ่มนะครับ มี ห่วงไว้เกี่ยวเวลาที่ใส่ด้วย ก็รายละเอียดของรองเท้าก็ประมาณนี้ไม่ได้มีคือจุดเด่นไฮไลท์มันคือการเปลี่ยนโฟมใหม่นี่แหละแล้วก็ปรับดีไซน์ใหม่นะครับดีไซน์จากเดิมรุ่นสี่เป็นแบบนี้นะครับ รุ่นสี่เป็นแบบนี้ อ่าแล้วก็รุ่นที่ห้านะครับเขาก็เปลี่ยนดีไซน์มาเรื่อยๆนะเออ อ๋อมีจุดหนึ่งที่ผมว่าเปลี่ยนนะโทษโทษโทษ อีกจุดหนึ่งนะครับตรงนี้เพิ่งสังเกตเห็นว่า บริเวณหลังเท้าตรงนี้ รูร้อยเชือกเห็นไหมครับ รูร้อยเชือกในรุ่นที่ห้าจะเป็นห่วงขึ้นมานะครับผมว่าน่าจะช่วยเรื่องความกระชับบริเวณหน้าเท้ามากขึ้นกว่าเดิมในรุ่นที่สี่รุ่นสี่ไม่มีรุ่นสี่เป็นรูร้อยเชือก อย่างเดียวตลอดหมดเลย รุ่นห้าก็จะมีห่วงอะไรพวกนี้ขึ้นมาด้วยนะอันนี้ก็ความต่างแล้ว อ๋อแล้วก็ตรงบริเวณลิ้นรองเท้าลิ้นรองเท้า ก็มี ห่วงตรงนี้ไว้ร้อยเชือกเข้าไปด้านในด้วยนะครับแต่รุ่นสี่ไม่มีนะครับรุ่นสี่มันเป็นลิ้นรองเท้าแบบไม่มีห่วงขึ้นมา เราไม่ได้ร้อยเชือกเข้าไปใต้เชือกไอห่วงนี้เลยแล้วนะ ผมไม่ได้แก้เพราะของเดิมคือเขาจากโรงงานเนี่ยเขาร้อยเชือกมาเนี่ย มี ใต้เชือกไอ้ใต้ห่วงนี้บ้างกับไม่อยู่เหนือห่วงบ้างนะมันไม่ได้อยู่ใต้ห่วงทั้งหมดไงครับ แล้วก็โดยส่วนตัวผม ได้มายังไงก็ใส่เลย เออเพื่อนๆคนไหนแบบมาร้อยเชือกใหม่คอมเมนต์บอกกันดีนะผมไม่ได้ทำมาผมปกติมากผมก็ใส่เลยแบบนี้ครับ อืม อ่าล่ะสเปคผมหาข้อมูลมาแล้วสเปคนะครับก็ เอ่อ Novablast ห้า นะครับส้นเท้าจะสูงที่ สี่สิบเอ็ดจุดห้า นะครับหน้าเท้าสูงที่ สามสิบสามจุดห้า drop อยู่ที่ แปด นะครับ ซึ่งถ้าเทียบกันแล้วกับรุ่นเดิมรุ่นที่สี่เนี่ยก็เท่ากัน ส้นเท้าสูงเท่ากันหน้าเท้าสูงเท่ากัน drop เท่ากันนะครับน้ำหนักน้ำหนักนี่แหละต่างจากเดิมขนาด สิบ ยู เอส เท่ากันนะน้ำหนักคู่นี้อยู่ที่ สองร้อยหกสิบเจ็ด กรัมในขนาด สิบ ยู เอส นะครับส่วน Novablast สี่ จะอยู่ที่ สองร้อยเจ็ดสิบสี่ กรัมในขนาด สิบ ยู เอส นะครับน้ำหนักก็ต่างกันประมาณ เอ่อ เจ็ด กรัม เจ็ด กรัมนะครับ Novablast ห้า เนี่ย สองร้อยหกสิบเจ็ด กรัมนะครับ Superblast สอง สองร้อยหกสิบสาม นะ เฮ้ยทำไปเล่นไป กับอันนี้ นี่ ต้องไปถึงขั้นต้องไปเดินไปหยิบมาเลยอะ ถึงขั้นต้องเดินไปหยิบมาเลย เนี่ย Superblast สอง น้ำหนัก สิบ ยู เอส นะครับ สองร้อยหกสิบสาม Novablast ห้า น้ำหนัก สิบ ยู เอส สองร้อยหกสิบเจ็ด กรัม ต่างกัน สี่ กรัมนะครับ drop เท่ากันด้วย สี่สิบห้า สามสิบเจ็ด drop แปด นะครับสำหรับสเปคของ Superblast สอง นะครับ ส่วน Novablast ห้า คือ สี่สิบเอ็ดจุดห้า สามสิบสามจุดห้า drop แปด เหมือนกันนะครับ ราคาขายเปิดอยู่ที่ ห้าพันสองร้อย บาท คู่นี้ เจ็ดพันเจ็ดร้อย บาทนะครับ ราคาขายเท่าเดิมนะครับ ห้าพันสองร้อย บาทเท่ากันกับรุ่นที่ สี่ เลยนะครับ แต่คู่นี้จะสูงกันหน่อย เจ็ดพันเจ็ดร้อย ห้าพันสองร้อย กับ เจ็ดพันเจ็ดร้อย นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปทดสอบกันนะครับกับ Novablast ห้า ว่าเป็นยังไงกันบ้างครับ แล้วเดี๋ยวผมเทียบกับรุ่นเดิมด้วยรุ่นนี้ รุ่นที่ สี่ นะครับว่า feeling เป็นยังไงบ้างต่างกันมากน้อยขนาดไหน แล้วก็ ยังไงก็ต้องเทียบ เพราะเป็นตัวพ่อเลยก็คือ Superblast สอง ครับเทียบกันหน่อยว่าเป็นยังไงบ้างครับผม โอเค เชิญครับ สำหรับ Novablast ห้า ห้า โล วิ่งไปแล้วเรียบร้อย first try ห้า โลเลยนะครับ Novablast ห้า feeling ของโฟม FlyteFoam Blast Max นุ่มแล้วก็เด้งตอบสนองดีดีมากๆนะครับ ในย่านความเร็วผมวิ่งที่ pace ห้า ก็ยังโอเคตอบสนองดีไม่นุ่มยวบ ไม่ยวบจนเกินไปนัก วิ่งแบบ easy pace หกครึ่งเนี่ยก็ใช้ได้ประคองเคาะได้แบบไปเรื่อยๆเลยสบายๆนะครับ ก็เป็นรองเท้า Daily Trainer ที่อเนกประสงค์ต่อยอดมาจากรุ่นที่ สี่ เดี๋ยวต้องลองเทียบกับรุ่น สี่ ก่อนว่า feeling foam เป็นไงบ้างนะเอาพูดถึงการสวมใส่ก่อนละกัน คู่นี้ก็ยังคงคอนเซปต์เดิมของ Nova Blast นะครับที่ผมคิดว่ามันก็เป็นรองเท้า Daily Trainer ที่ใส่สบายแหละ ผมใส่ตรงไซส์ตรงไซส์ของผมจะเป็นเผื่อมา หนึ่งจุดห้า นะครับต้องบอกเพื่อนๆก่อนว่าผมใส่ตรงไซส์คือเผื่อ หนึ่งจุดห้า เท้าผมยาวจริง แก้ไขเลย ยาวจริง ยี่สิบหกจุดห้า เท้าซ้ายครับ เท้าขวายาวประมาณ ยี่สิบหกจุดสาม ครับ ก็เลยเอา เกณฑ์ที่ยาวเท้าซ้ายที่ยาวที่สุดก่อน ยี่สิบหกจุดห้า นะครับ Novablast ที่ผมได้มาคู่นี้เป็นเท้าปกตินะครับ มันจะมีหน้ากว้างด้วย แต่ผมใส่เท้าปกติตรงไซส์ สิบ ยู เอส เผื่อมา หนึ่งจุดห้า เซนโอเคเลยนะครับ ขยับนิ้วเท้าได้กำลังดี ไม่ได้รู้สึกกระชับแน่นจนบีบรัดข้างเท้าไม่มีนะครับ ยืนได้แบบเต็มๆนะครับ อุ้งเท้าไม่รู้สึกดันนะครับ ยืนแล้วเต็ม ยืนแล้วสบายนะครับ ส้นเท้ากระชับวิ่งติดเท้าไปตลอดทางไม่มีปัญหา ความนุ่มของโฟมที่บอกมาตั้งแต่แรกนะนุ่ม ตอนที่ใส่เดิน ใส่เดินก็นุ่มสบายดี มันนวลๆอ่ะ มันไม่ได้นุ่มยวบ แต่มันนุ่มแบบนวลๆนิดนึงนะครับ มันมีความแน่นหน่อยนะ แต่นุ่มนำมากกว่าแน่นนะครับ ตอนที่จังหวะการวิ่งนะครับ การ control รองเท้า เนื่องจากว่าโฟมเนี่ยมันไม่ได้นุ่มยวบนะครับ control ง่าย วิ่งแล้วไม่รู้สึกว่าโฟมดิ้นไปดิ้นมานะครับ วิ่งแล้วมั่นคงดี ตอนยืนเฉยๆ ยืนแบบนี้ลักษณะเรายืนนิ่งๆแบบนี้ครับ ก็โอเค โฟมมันนุ่มนิดนึง แต่ไม่ได้นุ่มยวบนะครับ ยืนนิ่งๆสบาย ไม่ต้องเกร็งข้อเท้าในการบังคับให้เท้ามันอยู่นิ่งๆ ไม่มีนะครับ เพราะรองเท้าเนี่ยมันก็มีความมั่นคงในระดับหนึ่งนะครับ อ่ะ โดยรวมเป็นประมาณนี้ เดี๋ยวไปเทียบกับ Novablast สี่ ว่ามันแตกต่างกันยังไงบ้างดีกว่านะครับ ตอนนี้ใส่ Novablast ห้า ที่เท้าขวานะครับ แล้วก็ใส่รุ่น สี่ รุ่นเดิมที่เท้าซ้ายนะครับ เรื่องการสวมใส่ก็ผมว่าใกล้เคียงกัน ไม่ได้ต่างกันมากนะครับ ทั้งคู่ผมใส่ตรงไซส์เท่ากันหมด ตรงไซส์ของผมคือบวก หนึ่งจุดห้า นะ ต้องย้ำกับเพื่อนๆตลอดนะว่าบวก หนึ่งจุดห้า นะครับ สวมใส่คล้ายกันไม่ต่างกันเลยนะครับ ผมว่าโครงสร้างภายในเขาไม่ได้เปลี่ยนอะไรมาก หน้าเท้าปกติคือทุกอย่างยังคงเดิม ยืนได้เต็มๆเท้า หน้าเท้าขยับนิ้วเท้าได้อิสระดี แต่ผมว่าถ้าเกิดคนที่มีเท้าบานนะครับ หน้าเท้ากว้างอาจจะต้องเผื่อสัก ศูนย์จุดห้า หรือเลือกรุ่นที่เป็นหน้ากว้างเลยจะดีกว่า เพราะว่าตัว ห้า เนี่ยถ้าเกิดใครเคยใส่รุ่น สี่ แล้วต้องเผื่อไซส์นะครับ รุ่น ห้า ก็เผื่อไซส์ได้เลยนะครับ ผมคิดว่ามันข้างในมันไม่ต่างกันแล้วนะ มันจะประมาณเนี้ยทรงแบบเนี้ยต่อกันมาเรื่อยๆนะครับ ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรข้างในมากนะเรื่องหน้าผ้า upper upper ก็ดูแล้วบางเหมือนเหมือนกันมองเข้าไปเนี่ยตอนนี้ผมใส่วิ่ง ผมใส่ถุงเท้าสีขาวด้วยนะจะได้เห็นชัดๆ ก็ยังเห็นสีของถุงเท้าจางๆสีขาวเนี่ยแซมออกมาจากหน้าผ้าบ้าง ก็แปลว่าหน้าผ้ามันก็บางในระดับหนึ่งเลยทีเดียวนะครับ น่าจะระบายความร้อนได้ดี ทีนี้มาต่อกันที่ตัวโฟมบ้างนะครับ โฟมผมว่าอันนี้แหละที่สัมผัสได้เลยถึงความแตกต่างนะครับ ระหว่างรุ่น สี่ กับรุ่นที่ ห้า นะครับ รุ่น สี่ เนี่ยโฟมมันมันจะ firm แน่นกว่าหน่อย เพื่อรองรับการซ้อมที่หลากหลายขึ้นนะครับ ซ้อมทำความเร็วพวก tempo อะไรพวกนี้มันมันซ้อมได้นะครับ interval ก็ไปได้ racing ก็พอไปได้เลย พื้นโฟมมัน firm ขึ้นมา มันก็ลดการยุบตัวของโฟม ก็จะไม่ดูดแรงเราอะประมาณนี้ถ้าเกิดโฟมมันยวบเกินไปมันจะดูดแรงนะครับ ทีนี้พอมาในรุ่น ห้า เนี่ยเขาปรับ ผมรู้สึกได้สัมผัสได้ พอใส่เทียบกันแล้วสัมผัสได้เลยว่าเฮ้ยมันนุ่มลงมาหน่อยว่ะ มันนุ่มลงจากเดิมในรุ่น สี่ นะครับ ตัว FlyteFoam Blast Max เนี่ยนุ่มลงมาจากเดิมนะครับ แต่การตอบสนองผมว่ามันมันดีขึ้นมานิดนึง มันช่วยชดเชยเข้ามา อย่างอีกวิธีหนึ่งที่ทดสอบได้นะครับ ว่าความนุ่มของโฟมเป็นไง คือผมลองกระทืบส้นเท้าลงไปเนี่ย กระทืบส้นเท้าลงไปปุ๊บเนี่ย ตัวของ FlyteFoam Blast Max ใน Novablast ห้า เนี่ยกดง่ายกว่านุ่มกว่านะครับ ตัว FlyteFoam Blast Plus Eco ของ Novablast สี่ เนี่ยมันรู้สึกว่ากดยาก แต่การตอบสนองเนี่ยผมว่ามันดีขึ้น มันทำให้ชดเชยลงไปได้นะครับ ถ้าจะให้แนะนำเพื่อนๆที่ใส่รุ่นที่ สี่ อยู่แล้วนะครับ แล้วก็จะไปต่อรุ่น ห้า ไหมเนี่ย ต้องถามก่อนว่าซื้อมานานขนาดไหน ถ้าเพิ่งซื้อ ถ้าเพิ่งซื้อเลยนะ ผมก็คิดว่ายังพอมีเวลาที่จะใช้รุ่น สี่ ไปก่อนนะครับถ้าเพิ่งซื้อมาสักประมาณ สองสาม เดือนเนี่ยก็ใช้รุ่น สี่ ไปก่อนเถอะ ยังไม่ต้องเปลี่ยนหรอก แล้วก็ใครที่ อาจจะซื้อมานานแล้วอย่างเงี้ยครับ แล้วคิดว่าเออจะไปต่อรุ่น ห้า เนี่ยก็ฝากไว้นิดนึงว่าโฟมมันนุ่มลงไปหน่อยนะ คือถ้าเกิดไม่ชอบโฟมที่มันนุ่มๆอ่ะ อันนี้ต้องลองพิจารณาดูอีกทีนะครับสำหรับรุ่นที่ ห้า นะครับ แต่ถ้าเกิดคนที่ เอ่อไปลองรุ่น สี่ แล้วรู้สึกว่าโฟมมันแน่นไปหน่อย มัน firm ไปหน่อยนึงนะครับอ่ะรุ่น ห้า เนี่ยกลับมาแล้วกลับมาตอบโจทย์คุณแน่ๆ เพราะโฟมมันจะนุ่มขึ้น แล้วก็ตอบสนองก็ดีขึ้นทำให้มันช่วยชดเชยไอ้ความนุ่มตรงนั้นลงไปได้ อันนี้ก็เป็นคำแนะนำของผมก็แล้วกัน ส่วนการใช้งานของ Novablast ก็คงผมคิดว่าคู่นี้ยังคงคอนเซปต์เดิม ยังคงมาตรฐานเดิมของเขาก็คือใช้ซ้อมได้หลากหลายนะครับ ซ้อม Easy ซ้อม long run ได้ ซ้อม Tempo ผมว่าได้อยู่นะ เพราะว่าเมื่อกี้ลองกด pace ห้าก็พอไหวอยู่ มันตอบสนองดีแม้ว่าจะนุ่มไปนิดนึง คือมันไม่ได้นุ่มยวบจนดูดแรงอ่ะ มันนุ่มลงไปนิดนึง แต่มันตอบสนองขึ้นมาดี มันป๊อปขึ้นมาดี มันก็เลยชดเชยได้ Tempo ได้ Interval Interval ว่ามีคู่อื่นดีกว่า Interval มีคู่อื่นดีกว่านะครับ Racing ก็พอได้ ถ้าจะใช้เป็นคู่เดียวจบก็ได้ แต่มันมีคู่อื่นที่ดีกว่า เช่นพวก Magic Speed อะไรพวกเนี้ยนะน่าจะสนุกกว่าในการใส่ Racing นะครับ หรือการใส่ Tempo Magic Speed ก็น่าจะสนุกกว่าคู่นี้ครับ ก็ถ้าเทียบกันแล้วกับงบประมาณ ห้าพันสองร้อย บาท ก็ถือว่าเป็นรองเท้าที่ คุ้มค่านะครับ ซ้อมได้หลากหลายดีนะครับ เเดี๋ยวต้องไปลองเทียบ เดี๋ยวขอไปเทียบกับ Superblast สอง กันหน่อย ว่าเป็นยังไงบ้างดีกว่านะครับ โอเคไปเดี๋ยวไปเทียบกับ Superblast สอง กัน ก็ทดสอบแล้วนะครับ Superblast สอง กับ Novablast ห้า มันเป็น อะไรที่พูดยาก <laughs> พูดยากจริงๆ คือไอ้ Novablast ห้า เนี่ยมันควรจะออกปีหน้าไง เออพอมันมาในรอบปีเดียวกันเนี่ย ผมก็เลย รู้สึกว่ามันเทียบยากหน่อยนึงนะครับ ถ้าเพื่อนๆจำกันได้เนี่ยคือ Novablast เนี่ยจะเป็นตัวเหมือนเป็นตัวบุกเบิกให้กับ Superblast เรื่องของดีไซน์เรื่องของเอ่อเรื่องของตัวโฟมอะไรพวกนี้นะครับ ไอ้รุ่นรุ่น Superblast สองเนี่ยมันจริงๆผมต้องเทียบกับ Novablast สี่ นะและ Superblast สามควรจะเทียบกับ Novablast ห้า แต่ตอนนี้ มันออกปีเดียวกันก็เลยเอามาเทียบกันก่อนนะครับ มันเทียบยากนิดนึง ตัวของโฟมนะครับโฟมใน Novablast ห้า เนี่ยใช้ใช้ FlyteFoam Blast Max ซึ่งเป็นโฟมตัวใหม่ล่าสุดเลย ถ้าเทียบกันแล้วกับ Superblast สอง เนี่ยใช้ FlyteFoam Turbo ผสมกับ FlyteFoam Blast Plus Eco ครับความรู้สึกที่ได้ความนุ่มเนี่ยผมว่ามันใกล้ๆกันมากเลยนะ มันใกล้ๆกันมาก แต่ยังให้ FlyteFoam Blast Max เนี่ยนุ่มกว่า ถ้าเทียบกัน Novablast สี่ firm สุดตัวตรงกลางก็คือ Superblast สอง แล้วก็เป็น Novablast ห้า ความนุ่ม เรื่องการตอบสนองเมื่อกี้ที่จังหวะวิ่งเนี่ย ผมว่า FlyteFoam Turbo Plus ที่อยู่ใน Superblast สองเนี่ยยังตอบสนองได้ชัด กระชับชัดๆ มันรู้สึกแบบชัดๆอ่ะคือถ้าใส่วิ่งธรรมดาแบบ easy pace pace หกเงี้ยมันยังไม่ค่อยรู้สึกมาก แต่พอขยับความเร็วถอยลงมาสัก ห้า สี่ สี่ปลาย สี่ครึ่งเนี่ยรู้สึกเลยครับว่าไอ้ Superblast สอง FlyteFoam Turbo Plus เนี่ยมันตอบสนองได้กระชับกว่า อาจจะเพราะว่า FlyteFoam Blast Max เนี่ยมันนุ่มมากแล้วมันก็เลยยุบตัวมันมีแรงพอจังหวะที่เราวิ่งเร็วเราจะออกแรงถีบนะออกแรงกระทืบเท้าจังหวะคือเหมือนเราก้าวเท้ามันก็จะมีแรงมากขึ้นใช่ไหมโฟมที่มันนุ่มมันก็จะยุบตัวลงไปมากหน่อยอย่างเงี้ยครับแล้วมันตอบสนองได้แต่มันสู้ Turbo Plus ไม่ได้ Turbo Plus มันตอบสนองได้ชัดกว่าเงี้ยผมก็เลยคิดว่าถ้าจะ วิ่ง tempo ที่มีความเร็วที่สูงขึ้นมาหน่อย ก็ให้เลือก Superblast สอง น่าจะเหมาะกว่าครับน้ำหนักไม่ต่างกันเลย น้ำหนักต่างกันสี่กรัมนะ ความสูงของโฟมที่ต่างกันเล็กน้อยประมาณสัก ถ้าจำไม่ผิดประมาณสัก สามถึงสี่ มิลใช่ไหมเออมันก็ต่างกันประมาณนี้ คือคู่นี้ทดแทนกันได้เลยนะเอาจริงๆถ้าเพื่อนๆไม่ได้แบบซีเรียสมากนะครับผมว่ามันทดแทนกันได้ มันเป็นคู่เดียวจบได้อีกหนึ่งรุ่นเลยนะครับ Novablast ห้าเนี่ยมันใกล้เคียงกับ Superblast สอง แต่ถ้าเกิดความเร็วที่สูงหน่อยสี่ครึ่งเนี่ยผมว่า Novablast ห้า อาจจะเสียเปรียบ Superblast สอง เรื่องการสวมใส่โอเคก็ไม่มีปัญหาผมใส่หน้าเท้าปกติทั้งคู่นะครับ สิบ ยู เอส ตรงไซส์ทั้งคู่ตรงไซส์ของผมคือเผื่อ หนึ่งจุดห้า นะครับ ไม่ได้เผื่อหนึ่งเซนแล้วเผื่อ หนึ่งจุดห้า เซนนะครับเท้าผมเป็นคนเท้าปกตินะครับก็ยืนได้เต็มๆทั้งคู่เลยนะครับความมั่นคงของรองเท้าทั้งคู่นะครับถือว่าดีนะครับ control รองเท้าง่ายจังหวะที่เราวิ่งเนี่ยครับวิ่งซิกแซกก็ไม่มีปัญหา แล้วก็ ตอนยืนนิ่งๆแบบนี้นะครับก็ยืนได้เต็มๆแล้วก็โฟมไม่ได้นุ่มยวบยุบตัวไม่ต้องเกร็งเท้าอะไรมากเหมือนกับ Novablast สี่ ก็คือมัน pattern ประมาณเดียวกันยืนได้แบบสบายๆใส่เดินได้แบบโอเค วิ่ง jogging easy ได้ไม่ต้อง control อะไรเยอะนะครับ แต่ของ Novablast ห้า เนี่ยมันจะนุ่มลงไปหน่อยเออจะนุ่มไปนิดนึงนะครับถ้าอยากได้นุ่มๆก็ Novablast ห้า นะมีตอบสนองด้วยชดเชยขึ้นมาได้แต่ถ้าเกิดจะทำความเร็วขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับแล้วก็มีงบถึงก็ไป Superblast สอง ก็ถ้าสรุปเลยหลังจากที่เทียบมาแล้วสามคู่ Novablast ห้า ผมว่าเป็นเป็นรองเท้าคู่เดียวจบได้เหมือนกันในปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ยปีหน้าผมว่าคู่นี้ยังไปต่อได้แล้วก็แล้วผมคิดว่า feeling แบบนี้เพื่อนๆนักวิ่งน่าจะชอบกันนะครับนุ่มๆหน่อยแล้วก็มีแรงส่งตัวมีแรงเด้งนิดนึงแต่ไม่ต้องใส่คาร์บอนนะไม่อยากให้มันสะท้านจนเกินไปไม่ไม่ต้องการแรงเด้งขนาดนั้นแล้วก็ใส่ซ้อมแบบทุกวันราคาไม่ได้แรงมากนักประมาณ ห้าพัน กว่าบาทนะครับอาจจะรอรออีกสักระยะหนึ่งเดี๋ยวมันก็จะมีพวก discount อะไรขึ้นมามีโปรโมชั่นอะไรแบบนี้ออกมาช่วงนี้เพิ่งเปิดตัวราคาก็คงที่แบบนี้แหละ ห้าพันสองร้อย แต่ถ้าเกิดลองดูในแอปส้มอาจจะมีราคาลดลงมาได้บ้างทั้งหมดก็เป็นความคิดเห็นของผมนะฮะส่วนเพื่อนๆคนไหนมีความคิดเห็นอย่างไรก็ช่วยแชร์กันมาได้ผ่านทางช่องทางคอมเมนต์หรือว่าในไลน์กลุ่มของผมนะครับ กลับมาที่สตูดิโอของเรานะครับ Novablast ห้า นะครับ ราคาขายอยู่ที่ ห้าพันสองร้อย บาทนะครับ วางขายแล้ววันนี้เป็นต้นไป ถ้าเพื่อนๆสนใจก็แวะเข้าไปดูกันได้ที่ ASICS Store นะครับ แล้วก็ที่ asics dot co dot th ก็มีหรือว่าร้านค้าที่เป็นตัวแทนจำหน่ายของ ASICS นะครับ ถ้าคิดไม่ออกก็ไปที่ร้านน้องโป้ง Run to Paradise ก็ได้ครับ มีแน่นอน หรือจะเป็นที่ผมว่าน่าจะมีนะ พวก Avalin Ari Running Super Sport พวกเนี้ยน่าจะมีหมดนะครับ เพราะว่าตัวนี้เป็นตัวขาย Daily Trainer ที่เป็นตัวขายของเขาเลย มีทุกที่แน่ๆ หา ผมว่าหาไม่ยาก แล้วก็สีสันของรุ่นนี้เนี่ย เดี๋ยวคงตามมาอีกเยอะนะครับ สีที่เป็นตัวเปิดตัวของเขาก็คือใช้สีม่วงคู่นี้แหละ เออที่ร้านวันนั้นวันที่ผมไปเปิดเอ่อ Grand Opening Store เมกะบางนาครับเขาก็จะมีอีกสีหนึ่งที่วางขายก็คือสีดำ สีดำเป็นหน้ากว้างด้วยนะครับ ก็ใครสนใจคู่นั้นก็ไปดูกันได้ที่ ASICS Store สาขาเมกะบางนา เป็น concept store ใหม่นะครับ ที่รวมทั้ง Sport Performance แล้วก็ Sport Lifestyle เข้าด้วยกัน แล้วก็ดีไซน์ออกมาได้ผสมผสานกลมกลืนดีมาก เป็น concept store ที่ดีที่สุดแล้วในเวลานี้ของ ASICS นะครับ ที่เมกะบางนาครับเพื่อนๆครับ สุดท้ายนะครับ ก่อนจะจากกันไปในคลิปนี้นะครับ ใครมีความคิดเห็นยังไงบ้างกับรองเท้าคู่นี้ครับ asics Novablast ห้า นะครับ ช่วยคอมเมนต์บอกกันทีนะครับ อยากรู้ว่าเพื่อนๆรู้สึกอย่างไรกับรองเท้ารุ่นนี้ครับ แล้วก็ผมเปิดห้องไลน์กลุ่มไว้นะ ใครสนใจอยากจะเข้ามาร่วมจอยกันนะครับ มาคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของรองเท้าวิ่งก็ขอเรียนเชิญ ลิงก์อยู่ใน description แล้วนะครับ ไม่มีรองเท้าคู่ไหนที่ดีที่สุดนะครับ แต่จะมีรองเท้าที่เหมาะสมที่สุดสำหรับคุณครับ ขอปิดท้ายด้วยคำคมนี้ และจะบอกแบบนี้ตลอดไป อ๋อ อีกคำหนึ่ง ห้า โลตลอดไป อย่าลืมออกไปวิ่ง ห้า โลกันด้วยนะ แค่นี้นะครับ บ๊ายบาย